ดินแดนแห่งดอกบัวงามแสง
สำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบหก อุบลราชธานีเกมในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นมหกรรมกีฬาระดับเยาวชน ระดับนานาชาตินะครับ ซึ่งเป็นรายการที่ น่าจะเอาเหรียญยากมากที่สุด กว่าทุกรายการนะครับ เพราะว่านอกจากในประเทศแล้วก็ยังมี ต่างประเทศ มาเลเซีย สิบเอ็ด โรง อินโด สอง โรง แล้วก็บรูไน แล้วก็สิงคโปร์นะครับ ซึ่งความพร้อมนั้นเราได้ เตรียมการมาเป็นเวลา ปีเศษๆแล้วนะครับ ซึ่งจังหวัดอุบลเราเนี่ยมีประสบการณ์ แล้วก็มีความพร้อมในการจัดการแข่งขัน ในรายการนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ทางท่านผู้ว่า ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการ ต่างๆในจังหวัดให้ความร่วมมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่พักนักกีฬา สนามแข่งขัน เทคนิคกีฬา ทุกชนิดกีฬาที่จัดการแข่งขัน ณ วันนี้ได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ สิบเจ็ด ฝ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ประชุมกัน นะครับ ก็ถือว่ามีความพร้อม พอสมควรนะครับ ก็ประมาณสัก ตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ซึ่งปีนี้ จังหวัดอุบลนั้นของเรานั้นเนี่ยถือว่า เป็นจังหวัดที่ได้รับโอกาส นะครับ แล้วการแข่งขันนั้นเนี่ย นะครับ ต่อจาก ประเพณีการแห่เทียนของเรา นะครับ แล้วก็พิธีเปิดตรงกับวันที่ สิบหก ซึ่งเป็นวัน ครบรอบวันสถาปนา จังหวัดอุบล สองร้อยสามสิบสาม ปีด้วย ซึ่ง น่าจะยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ ก็เชิญ พี่น้องนะครับ ชาวจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ทั่วประเทศนะครับ ร่วมติดตามชมและเชียร์ นักกีฬาในระดับเยาวชนแห่งชาตินะครับ ซึ่งเป็นรายการระดับนานาชาติที่อุบลเราได้รับเกียรติการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ครับ
แล้วตั้งเป้ายังไงบ้างครับสำหรับโรงเรียนกีฬาอุบลที่เป็นเจ้าภาพครับ การคว้ารางวัลต่างๆ
ตอนนี้เหรียญทุกประเภท ที่เราเปิดทำการเรียนการสอนที่นี่นี่มีเหรียญทองแน่นอน ตามที่ประเมินแต่ละชนิดกีฬา ส่วนจะได้ถ้วยรวมหรือไม่นั้น อันนี้เป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่ามันมีปัจจัยและองค์ประกอบหลายอย่าง นะครับ นักกีฬาเราตอนนี้มีความพร้อม นะครับ ก็ด้วยการฝึกซ้อมทุกวัน และก็จากผลงาน ในระดับ เยาวชนแห่งชาติ กีฬานักเรียนนักศึกษาเราก็ มีผลงานเป็นที่พอใจ แต่รายการนี้นี่เป็นรายการที่เอาเหรียญยากมากกว่ากีฬานักเรียนนักศึกษาและเยาวชนแห่งชาติ ด้วยที่นอกจากทีมในไทยที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเจอกันแล้วยังมีต่างชาติเข้ามาด้วย โดยเฉพาะอินโดนีเซียนั้นเนี่ยทีมที่เข้ามานั้นเนี่ย ก็คือทีมชาติของเขาดีๆนี่เองนะครับอินโดมาเล สิงคโปร์แล้วก็บรูไน นะครับเพราะมันเป็นรายการที่เอาเหรียญค่อนข้างยาก นักเรียนที่จะได้เหรียญต้องฝึกซ้อมอย่างดี สมรรถภาพ ต้องพร้อม ทุกๆด้านถึงจะสามารถคว้าเหรียญทองในรายการนี้ได้ครับ
กีฬาชนิดไหนครับเป็นเป็นความหวังของเราครับ
ตอนนี้ที่ความหวังที่เป็นถ้วยรวมจาก ผู้ฝึกสอนนะครับที่เขาประเมินมาแล้วที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยก็คือ กีฬาของมวยปล้ำ แต่ก็ยากนะครับไม่ได้ง่าย แต่เราก็ยังหวัง มวยปล้ำแฮนด์บอล แล้วก็ตะกร้อหญิงคาราเต้สี่รายการนี้เนี่ยอยู่ในหนึ่งในสามแน่นอน แต่ที่จะได้ถ้วยรวมเป็นที่หนึ่งเนี่ย ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ทุกชนิดกีฬาเรา มีเหรียญทองติดมือแน่นอน จากการประเมินของผู้ผู้สอนครั้งที่หนึ่งนะครับ ซึ่งประมาณกลางเดือนหน้านี้น่าจะประเมินล็อตสุดท้ายว่า แต่ละชนิดกีฬานั้น เป้าหมายของเราเป็นยังไง นะครับ ก็มีการอัดฉีด นักกีฬาเราด้วยครับ นะครับด้วยได้รับการสนับสนุนจาก จังหวัดเรานะครับให้ความอนุเคราะห์ครับ